เอาแล้ว จะสู้ปลาไหลได้ไหมครับเนี่ย ก็ต้องออกแม่ไม้มวยไทยสักหน่อย ดูครับ แม่อ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ มาตอนไหนพี่ ปาร์ค ปาร์ค มาตอนไหนล่ะพี่ เฮ้ย เอาหลบได้อีก มาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะพี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมต้องรีบจบครับ ถ้างั้นผมแพ้ครับ เพราะว่ามันตีป้อมแรง ตอดเข้าไป ตอดเข้าไปครับ ตอดเข้าไปสิแม่ไม้มวยไทย ตอดเข้าไปสิ ตอดเข้าไปสิ ว่าละ ว่าละ ดูเหมือนจะแพ้นะ เพราะว่ามันตีป้อมแรง ปลาไหลมันตีป้อมแรงมาก อ้าว อ้าว เจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไป เจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไป ล่วงเหมือนกันนะพี่ อ้าว เข้ามา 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 ดู ไม่กล้าออกมาเลยทุกคน จอกมาก จอกมาก
อ่ะเรียกออกมาแม่
ยัง
ออกไปไหมบอก บอกไปเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเร็วๆเร็วๆมันนั่นมันจะล้างไม่อาบ อาบแต่น้ำก็พอแล้ว
อืมไม่โดนว่ะ
ล้างหน้าออก ไปเรื่อยๆเร็ว
เอาเฮ้ย กดอันติไม่ทันว่ะ เมื่อกี้กำลังจะกดอันติดันมากดหมัดไฟแทน แบบนี้ก็ แพ้แน่เลยว่ะ อืม อืม เรียบร้อยดิพี่
ไปเราเสียไปเราเสีย อ่ะไปเรื่อยๆ
บักเปอร์เอาไปบ่เดี๋ยวนี้
ไปไป ไปแล้วมันลุกแล้ว ปิดอันนี้มันออกนี่ ถอดปลั๊กออกอ่ะ
เอานี่เขียนอันเดิม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกลัว
ไอ้นายบ่ถ่าแล้วมันบ่
บัวบัวที่เป็นยังไงสิแล้ว เดี๋ยวอัน แกรถแรงก็ได้นะที่ไปก็ได้ ไปว่าไป
แพ้ไปทุกคน